ผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปี เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ นายจิรศักดิ์ พูลวิเชียร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะทะ โรงเรียนบ้านกะทะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1. ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1.1 ภาระงาน จะมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ด้านการบริหารงานชุมชน และภาคีเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษา ผลลัพธ์ของงานตามข้อตกลงที่คาดหวังให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 2.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านกะทะ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพ และสามารถพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีคำสั่งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการประกาศของโรงเรียน เรื่องการใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพ 2.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีคำสั่งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โครงการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประกาศโรงเรียน เรื่องการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ครูมีหลักสูตรใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผู้เรียนผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา 2.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ตามศักยภาพ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning 2.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 2.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา คุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.6 การศึกษาวิเคราะห์วิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีความรู้ความสามารถในการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารมีรายงานวิจัยการแก้ปัญหา การจัดการเรียนการสอนครูไม่ครบชั้น โดยใช้ DLTV ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC 2.7 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านกะทะ มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ 2.8 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านกะทะ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2.9 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม และพัฒนาการเรียนรู้ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 2.10 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านกะทะ มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการพัฒนาสถานศึกษา โดยยึดหลัก3ประสาน บ้านวัดโรงเรียน 2.11 การจัดการระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีระบบการให้บริการที่ดี และผู้รับบริการพึงพอใจ และได้รับการสนับสนุน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จากภาคีเครือข่าย และภาคประชาสังคม 2.12 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา 2.13 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะทะ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้